ท็อปเทรนด์ไทยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Twitter นะคะ ที่เขาจะจัดอันดับนะคะว่า ผู้คนนะคะมาทวิตข้อความอะไรกัน อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้ณเวลา หกสิบ เอ่อ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ นักข่าวลาออกลุงพลนะคะ อยู่อันดับสามเลยนะคะ พี่น้องคะ เราจะไปดูรายละเอียดนะคะ ว่านักข่าวลาออกลุงพลนะคะ Twitter ตรงนี้นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ ไปฟังกันค่ะ สองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เวลาในขณะนี้ หนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะ ของวันที่สิบ กันยายนนะคะ คุณศักดาวรรณสุดนะคะ ได้โพสต์นะคะว่ายุติบทบาทในฐานะผู้สื่อข่าวนะคะ เพื่อนหลายคนเห็นโพสต์นี้คงจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใส่เครื่องหมาย เอ่ออยู่ในวงเล็บเลยนะคะ ก็อธิบายนะคะว่า เราต้องบอกก่อนว่าเราทำงานกับทางช่องระยะเวลาหนึ่งปีสองเดือนเรารู้สึกขอบคุณที่ช่องให้โอกาสเสมอมา ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดีต่อเรานะคะ สอนหลายๆอย่างนะคะ แต่เมื่อเราทำงานมาเรื่อยๆ หลายๆอย่างอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ ทำให้เราไม่สามารถฝืนความรู้สึกตัวเองและเดินต่อไปไม่ได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพี่นะคะ รองผอ.ฝ่ายข่าวและบอกว่าเราอยากพัก ซึ่งพี่แกก็เคารพการตัดสินใจของเรานะคะ ก็คือผู้สื่อข่าวท่านนี้นะคะ ก็ตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะไม่ทำข่าว เอ่อเกี่ยวกับลุงพลต่อนะคะ แล้วก็เขาเป็นแค่ เอ่อลูกลูกน้องนะคะ เป็นตัวเล็กตัวน้อยเนาะในช่องนะคะ เราใช้เวลาคิดและตัดสินใจหนึ่งเดือนเศษนะคะ ก็คือข่าวของคดีน้องชมพู่เนี่ยผ่านมาร่วมสี่เดือนแล้วนะคะ เอ่อใช้ช่วงเวลาที่เราทำงานอยู่ที่บ้านกกอกก็คือบ้านที่ลุงพลอยู่นี่นะคะ เพื่อติดตามคดีน้องชมพู่ ขณะที่เราอยู่ที่นั่นนานวันเข้าเราตั้งคำถามกับตัวเองต่างๆนานานะคะ แล้วคำตอบในหัวเรามันทำให้เราไม่มีความสุขกับการทำงาน ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ แล้วก็ขัดไม่สามารถจะขัดแย้งหรือพูดง่ายๆคิดแตกต่างจากหัวหน้าได้นะคะ ซึ่งทุกครั้งก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำต่อเรื่อยไปนะคะลำบากใจหลายอย่างที่ลำบากใจมากไปกว่านั้นคือการเข้าถึงสิทธิส่วนบุคคลเพื่อให้ได้ ถึงซึ่งข้อมูลบางอย่าง โดยส่วนตัวของผู้สื่อข่าวท่านนี้เขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แล้วบางคนเขาก็เต็มใจ แม้ว่าบางคนเต็มใจก็ตามนะคะ ถามว่าคนดูจะได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ได้ประโยชน์หรือไม่นอกจากได้ดูและความขัดแย้งของเครือญาตินะคะ พูดง่ายๆนะคะ จากกระแสที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีถ่ายทำรายงานข่าวแบบ เรียลไทม์นะคะ ก็คือมีการไปเกาะกระแสตั้งขาตั้งกล้องนะคะ หลายสื่อทั้งช่อง YouTube ทั้งสื่อมวลชนช่องทีวีต่างๆนะคะ รวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์เนาะ สื่อหนังสือพิมพ์หลายๆช่องนะคะ ช่องใหญ่ช่องเล็กนะคะ ก็เรียกว่าดูกิจวัตรประจำวันของลุงพลกันรายวันเลยเนาะ ตอนนี้ ทางนักข่าวท่านนี้ก็โพสต์ต่อเลยนะคะว่าเราได้บอกโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วว่าเรารับรู้ถึงกระแสของเพื่อนๆกับการต่อว่าสื่อมวลชนแสดงว่าพวกเขาก็โดนด่ามาเยอะนะคะ ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสได้อธิบายให้ใครฟังมากนักนะคะ แล้วก็เลยไม่อยากให้เพื่อนเหมานะว่าสื่อทุกยี่ห้อนะคะ หรือทุกแบรนด์นะคะ เป็นเหมือนกันหมดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าสื่อมวลชนน่ะก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นลูกจ้างพูดง่ายๆนะต้องทำงานใต้กรอบขององค์กร การทำงานของแต่ละองค์กรก็ย่อมแตกต่างกัน ฉะนั้นวัฒนธรรมขององค์กรล้วนแตกต่างกันออกไปเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะเป็นลูกจ้างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในบทบาทที่ได้รับคำสั่งมาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณศักดาวรรณสุดก็เลย มาระบายอยู่บน เฟซบุ๊ก นะคะ ว่าสุดท้ายนี้ในนามของตัวคุณศักดาวรรณสุดเองขอถือเป็นส่วนหนึ่ง เอ่อคือเขายอมรับเลยว่าเขาก็ถือว่าเขาเป็น คนหนึ่งละที่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะคะ ต้องขอประทานโทษเลยนะคะ ทุกคนต่อการนำเสนอข่าวที่เกิดขึ้น จนมันนำพาสังคมให้มาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณศักดาวรรณสุดเขาก็พูดเลยนะคะ ว่าเขาก็เป็นแค่ทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็คือเป็นลูกน้องนะคะ ไม่สามารถท้วงติงหรือแก้ไขอะไรได้มากนัก และเมื่อเราอยู่ในระบบที่เป็นลูกน้องนะคะ ก็ต้องทำตามลูกพี่สั่ง ดังนั้นเราจึงขอถอยออกมาเพราะไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของระบบ จากกันด้วยดีขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ลงท้ายนะคะว่าขอพ้นสภาพอย่างเป็นทางการ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่คือความในใจของคุณศักดาวรรณสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวนะคะ ก็คือสื่อมวลชนท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อีกท่านหนึ่งนะที่เป็นหัวหน้าช่างภาพนะคะ คุณทรงพลเรืองสมุทรนะคะ อันนี้ข้อความที่เขาโพสต์ไว้หนึ่งวันนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้วันที่เก้านะคะ เก้า กันยายน ขอโทษกับความเน่าเฟะกรณีคุณลุงพลป้าแตนและบ้านกกอก จากน้ำมือของสื่อมวลชนอย่างพวกเราที่หยิบยื่นให้กับสังคมตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าช่างภาพ ข่าวช่องหนึ่งในสถานีโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวนี้มาโดยตลอด ผมทำงานที่นี่มา หก ปีตั้งแต่วันแรกของการออกอากาศจนวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะอดทนกับเรื่องที่เกิดขึ้น และได้ตัดสินใจเดินออกมาแล้วนั่นก็คือลาออกจากสถานีโทรทัศน์ช่องดังกล่าวแล้วนะคะ จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ถูกนำเสนอโดยสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่ง และตัวคุณทรงพลก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ ที่มีส่วนทำให้คดีความหนึ่งคดีกลายเป็นเรียลลิตี้โชว์ของชีวิตลุงพลป้าแตนเรียลลิตี้ความแตกแยกของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ชีวิตของคนในหมู่บ้านกกอกเรื่องไสยศาสตร์ความงมงายและการมอมเมา เราขายข่าวรายวันเราหน้าไม่อายเราไม่สนเราว่าผิดหรือถูกเราไร้จรรยาบรรณคือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามนะคะและมันก็ถูกต้องทั้งหมดเลยเรานำเสนอเรื่องราวที่ห่างไกลจากสิ่งที่ควรจะเป็นจนกู่ไม่กลับหาประโยชน์และปล่อยให้กลุ่มคนที่ต้องการผลประโยชน์จากเรื่องนี้เข้ามารุมถึงอยากได้กระแสต้องการเพียงแค่ยอดคนดูยอดกดไลค์ยอดแชร์และรวมถึงยอดวิวนะคะ <laughs> โอเคนะคะบางคนแก้ต่างนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสื่อมวลชนอย่างพวกผมทำไปเพื่อตอบสนองความกระหายใคร่รู้ของคนในสังคมหรือช่วยเหลือให้ชาวบ้านสองคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่สิ่งนั้นแน่นอนมันคือผลประโยชน์กันทั้งนั้นนะครับยอมรับกันสักทีเถอะครับว่าเรา ในฐานะสื่อมวลชนคือตัวแปรสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวทั้งหมดนี้เพราะเราหิวกระหายเรตติ้งกันเหลือเกินอันนี้พูดได้ตรงมากเลยนะคะ เรตติ้งคืออะไรเรตติ้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยปัจจัยที่จะบอกว่า คุณอยู่หรือไม่นะคะและเรตติ้งก็กลายเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คนบางคนคนบางกลุ่มนะคะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเราก็เห็นนะคะกระแสที่ไปหมู่บ้านกกอกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะหลายช่องเลยนะคะหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะคะสำนักพิมพ์ ข่าวยี่ห้อต่างๆนะคะรวมทั้งสื่อทีวีนะคะ เขาก็บอกต่ออีกนะคะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่รับรู้เรื่องราวและถูกสร้างปั้นแต่งและถูกนำเสนอผ่านหน้าจอมาโดยตลอด ก็ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าเอ๊ะพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ไม่ใช่ความแปลกใหม่ไม่ใช่หาอะไรทั้งนั้นนะคะขออนุญาตพูดตามโพสต์นี้เลยนะคะขออนุญาตที่ไม่สุภาพนะคะ เขายังพูดต่อว่า วันนี้นะคะผมซึ่งระลึกเสมอว่าตัวเองเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้พยายามแก้ไขอะไรได้บ้าง แต่สุดท้ายผมขอยอมแพ้กับความบิดเบี้ยวและยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถท้วงติงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นจากต้นทางได้ซึ่งก็หมายถึงต้นทางสังกัดนะคะทางช่องทีวีนะคะ ทุกอย่างดำเนินต่อไปด้วยเหตุผลที่สรรหากันมานะคะแล้วแต่นะคะว่าหัวหน้าจะสั่งอะไรมานะผมลงเอ่อผมต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและหวังว่าเมื่อเหตุการณ์จบลงทั้งเราและคนดูบางกลุ่มน่าจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้บ้างอย่าเหมารวมนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพทั้งหมดของสื่อมวลชนนี่เขาก็ขอร้องนะคะว่าอย่าแบนสื่อมวลชนนะครับอย่าเหมาทั้งเข่งนะคะว่าปลาเน่าเอ่อไม่กี่ตัวนะคะแล้วมองภาพลบของสื่อมวลชนไปหมดเลยทุกยี่ห้อทุกแขนงนะคะ ผมยืนยันว่าในสภาวะที่มีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องเผชิญวันนี้ก็ยังคงมีเพื่อนสื่อมวลชนที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่สื่อเอ่อทำหน้าที่สื่อมวลชนนะคะ ที่ควรจะเป็นให้ได้ดีที่สุดผมขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนสื่อมวลชนที่ยังยืนหยัดทำหน้าที่อย่างถูกต้องต่อไปนะคะลงชื่อทรงพลเรืองสมุทรเก้ากันยาหกสามหลังการประชุมที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Hashtag fuck the system Hashtag แบนระบบก่อน Hashtag แบนลุงพลเถอะ Hashtag พูดถึงจริยธรรมแต่สิ่งที่ทำแม่งโคตรระยำขออภัยนะคะที่พูดไม่สุภาพแต่นี่คืออ่านจากโพสต์นะคะของคุณทรงพลเรืองสมุทรนะคะขอบคุณคุณทรงพลเรืองสมุทรนะคะและนักข่าวอีกท่านหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ที่ได้ อัดคลิปอ่าน คำที่เขาโพสต์นะคะก็คือคุณศักดาเนาะศักดานะคะ ศักดาอะไรเอ่ย ศักดาวรรณสุดนะคะ นะคะทั้งคุณศักดาวรรณสุดและคุณทรงพลเรืองสมุทรนะคะก็ได้ลาออกจาก ช่องทีวีใหญ่แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะออกมาเพราะทนรับกับระบบไอ เน้นเรตติ้งนะคะจนลืมการทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ควรจะเป็นที่ควรจะถูกต้องในการนำเสนอข่าวนะคะก็คลิปนี้นะคะก็นำเสนอนะคะแฮชแท็กนะคะ ในเรื่องของ เทรนด์ทวิตเตอร์นะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะสิบนะคะสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะคะแล้วก็อยากให้ตามกระแสอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะคลิปนี้นะคะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย